สวัสดีค่ะพี่น้องขับป่าหาเห็ดเด้อค่ะ อันนี้มาป่าท่ามเด้อค่ะพี่น้องมาเลาะเบิ่งค่ะไปเบิ่งนำกันเลยค่ะว่าเฮาสิหมานบ่ก่อนสิรับชมก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ มาเห็ดหลังแหล่มาป่าท่ามเด้อพี่น้อง มาเลาะป่า บ่ฮู้ว่าสิได้อีหยังแหน่เนาะค่ะ อุ้ย เห็ดหลังแหล่พี่น้อง มาเลาะป่าท่าม ทางบ้าน กำลังเริ่มสิออกพี่น้องโฮมละดอกสองดอก นี่เก็บมาแน่ล่ะ แต่บ่ได้ถ่ายวิดีโอ อืม หลังแหล่ เริ่มออกละ ไปหาเห็ดเผิงบ่เห็นพี่น้อง เห็ดเผิงบ่ทันออก อันนี้ ไปมาลองเบิ่ง หลังแหล่เขาไข่ มาตอนสายๆค่ะ บ่ฮู้ว่ามันกำลังออกหรือว่า มันออกน้อยเนาะค่ะ เพราะว่า บ่ได้มาหาโดน มาเอาแต่ที่แรก มาเอาแต่ออกรอบแรกค่ะ เห็ดอันนี้ เห็ดหลังแหล่น่ะ รอบแรกมาเอาอยู่ รอบที่ไปหาเห็ดเผิงมันน่าสิออกหลายเนาะค่ะ แต่บ่ได้มา เพราะว่า เอาเห็ดเผิง ออกรอบแรกนั่น ออกหลายอยู่ แต่ว่าเอาแต่มื้อแรก บ่ได้เอา มื้อหลังบ่ได้มาเอา เพราะว่าไปหาเห็ดขมอยู่ แต่มื้อเช้านี่ก็ไปหาเห็ด ไปป่าเห็ดปวกอยู่ค่ะ ได้เห็ดข้าวตอกแตก แต่ว่ามันบาน เสียดายแฮง เห็ดข้าวตอกแตกก็ดอกใหญ่เติบบ่ได้ดอก ดอกใหญ่เกือบส่ำเห็ดปวกสายพู้นน่ะ แต่บานแต่ว่าเอาให้ สิกลับแล้วแหละค่ะพี่น้อง พอดี เขาให้ไปเฮ็ดธุระให้เนาะค่ะ สิไปตลาดให้เพิ่น ก็มาเลาะเบิ่งเนาะค่ะว่ามีเห็ดหยังเกิดแหน่ ไปเลาะเบิ่งเห็ดขมเนาะค่ะ บ่อนที่มันออกก่อนมันก็ยังบ่ทันออกในคันแท่เนาะค่ะ อันนี้ก็ได้หมกหนึ่ง คันแกงก็ได้ถ้วยเดียวเท่านั้นแหละค่ะพี่น้อง จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ เอ่อ มื้อใหม่จังสิไปเลาะป่าใหม่ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันนี้เห็ดข้าวตอกแตกที่ ที่เก็บมื้อเช้าเนาะค่ะ พ้อกันเกือบสายนะพี่น้อง เกือบบ่ทัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ